5 อาการที่บอกว่าคุณกำลังเป็นกรดไหลย้อน อาการที่ 1 คือแสบร้อนกลางอกหรือหลอดอาหาร อาการที่ 2 คือมีอาการจุกเสียดแน่นท้องคลื่นไส้อาเจียน โดยเฉพาะหลังทานอาหาร อาการที่ 3 เรอเปรี้ยวหรือมีความรู้สึกเปรี้ยวขมในปากหรือลำคอ อาการที่ 4 จุกแน่นในลำคอหรือหน้าอก รู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่เอาออกไม่ได้สักที ดื่มน้ำแล้วก็ไม่ดีขึ้น อาการที่ 5 เจ็บคอ ไอแห้ง หอบหืดโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการข้อใดข้อหนึ่งในนี้นะครับก็สงสัยได้เลยนะครับว่าอาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนก็ได้นะครับวิธีการที่เราจะป้องกันหรือบรรเทาโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเราก็จะใช้เป็นยาลดกรดนะครับที่ตัวนี้เราจะกินตอนที่มีอาการนะครับและยาตัวที่2นะครับก็คือยาลดการหลั่งกรดนะครับที่เราจำเป็นต้องกินในทุกๆวันนะครับแต่ถ้าหากว่าใครรักษาด้วยยาแล้วไม่หายนะครับก็อาจจะมีวิธีอื่นๆเพิ่มตามมานะครับอย่างเช่นการส่องกล้องดูรอยโรคนะครับการผ่าตัดนะครับหรือว่าอื่นๆตามความรุนแรงของคนคนนั้นไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่หมีอยากแนะนำนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ประเภทที่ช่วยดูแลคนเป็นกรดไหลย้อนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับจะเป็นตัวที่ใช้เสริมคู่ไปกับการรักษาหลักนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ U-QMAC นะครับตัวนี้นะครับเป็นอาหารเสริมสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนโดยเฉพาะนะครับจะบอกว่าตัวนี้นะครับมีงานวิจัยอ้างอิงแบบแน่นๆจุกๆเลยนะครับส่วนผสมแต่ละอย่างของเขาเนี่ยอ้างอิงงานวิจัยแบบจุกๆเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะให้ดูงานวิจัยอ้างอิงใน part ถัดไปนะครับจะบอกว่าตัว U-QMAC ตัวนี้นะครับประกอบด้วยสารสกัดมากมายเลยนะครับที่เน้นบำรุงร่างกายและดูแลปัญหาต่างๆของคนเป็นกรดไหลย้อน สารสกัดที่เป็นจุดเด่นของ U-QMAC ตัวนี้นะครับเด่นๆเลยนะครับมี 2 ตัวครับผมก็คือ Fucomax ลิขสิทธิ์แท้จากประเทศญี่ปุ่นและ MinGut ลิขสิทธิ์แท้จากประเทศอเมริกาจะบอกว่าสารสกัด 2 ตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะตัวแรกนะครับ Fucomax นะครับมันเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเล 3 ชนิดนะครับรวมกันโดยใช้เทคโนโลยีการสกัดระดับสูงนะครับทำให้ได้สารสำคัญอย่างฟูคอยแดนบริสุทธิ์สูงถึง 85% เลยนะครับจากการศึกษาพบว่าสารสำคัญอย่างฟูคอยแดนนะครับสามารถป้องกันการเกิดแผลในทางเดินอาหารได้ดีขึ้นนะครับโดยเป็นการทดลองให้ยาที่มีฤทธิ์กัดกระเพาะนะครับพบว่าเมื่อใช้ยาที่มีฤทธิ์กัดกระเพาะนะครับร่วมกับสารสกัดอย่างฟูคอยแดนนะครับมีการกระตุ้นให้เกิดแผลที่กระเพาะนะครับลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญลดโอกาสการเกิดแผลในทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ยังสามารถต้านการอักเสบในทางเดินอาหารได้ดีอีกด้วยนะครับเป็นไงทุกคนแค่สารสกัดตัวเดียวก็จัดเต็มแล้วใช่ปะยังมีตัวที่2นะต่อมานะครับก็คือ MinGut นะครับตัวนี้นะครับสั้นๆเลยก็คือเป็นสารสกัดที่มีนวัตกรรมการสกัดระดับโลกนะครับ2ชนิดรวมกันก็คือ Cumin Flake และสารสำคัญอย่างเมลาโทนินที่ได้จากทาร์ตเชอรี่โดยทั้ง2ตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดรายแรกของโลกเลยนะครับที่ได้รับสิทธิบัตรการยืนยันประสิทธิภาพการลดการอักเสบถึงระดับเซลล์นอกจากนั้นนะครับมันยังช่วยผ่อนคลายความเครียดนะครับและฟื้นฟูทางเดินอาหารได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารนะครับลดการคลายตัวของกล้ามเนื้อหูรูดป้องกันการเกิดกรดไหลย้อนได้ดีอีกด้วยนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับใน U-QMAC ตัวนี้นะครับไม่ได้มีสารสกัดแค่2ตัวนะครับจริงๆแล้วมันมีสารสกัดเยอะมากเลยนะครับโดยทุกตัวเนี่ยอ้างอิงตามงานวิจัยทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่นขิงพริกไทยขมิ้นชันกระชายข้าวโอ๊ตสารสกัดจากใบย่านางสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยก็คือใส่มาเพื่อให้มีประสิทธิภาพการดูแลคนเป็นกรดไหลย้อนได้เหมาะสมที่สุดเลยนะพี่หมีมองว่า U-QMAC ตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยทุกคนคืองานวิจัยเขาแน่นจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแล้วสนใจนะครับพี่หมีแนะนำเลยนะถ้ายังไม่เคยลองแนะนำให้ลองไปหามาทานดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่หมีต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ